คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ในช่องป๋าปอน PG นะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Lucky Neko นะครับนะก็เกมนี้ก็เป็นเกมฮิตที่สุดต้นๆเหมือนกันนะของค่าย PG นะครับผมมาก็ก่อนอื่นนะใครที่รับชมอยู่อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับผมมาก็จะขอซื้อเลยแล้วกันนะวันนี้ก็พาทุนมา หมื่นหกพัน นั้นหนักหน่อยนะไป สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับผมก็อย่าลืมนะครับขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมนะอ่ามาเจมเจมไหมเจมเจมมีไหมเอ่ยเจมเจมมีไหมเอ่ย <laughs> มาดูกันนะครับว่าแมวจะแดกตังหรือจะแดกอะไรหรือแดกปลานะครับผมมาเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องคูณจังตังบ่จ่ายนะครับผมฉายาเขาเลยแหละอะไรวะน่าจะโดนวะของแท้ไม้แรกนะครับไม้แรกก็เปื่อยเสร็จแล้ววัยรุ่น <laughs> อะไรเนี่ยโอ้โหหวานเจี๊ยบ <laughs> ไม้แรกนะครับโอ้โหว่าแล้วแมวมาซื้อไปเลย เจ็ดพันห้าร้อย นะครับไม่ไหวจะเคลียร์อ่ะมาดูกันนะครับสิบหมุนเด้ออ่ะรอบนี้จะโดนอีกหรือเปล่านะครับซื้อไปเบสหนึ่งร้อยนะโอ้โหอะไรวะเนี่ย อ่ะโอเคนะครับผมโอ้โหนึกว่าจะไม่รอดแล้วนะ โอ้ยเกือบขิดนะครับเกือบหลับแต่กลับมาได้ <laughs> โอเครู้เรื่อง อ่ะโอเคสวยเออบาบก็ไปนะครับโจโจ้กันเลยทีเดียวนะครับผมวัยรุ่นนะเต็มข้อนะครับ เอ้ยของจริง แมวมาว่ะวัยรุ่น <laughs> หมุนสุดท้ายด้วยนะ <laughs> โอ้โห เกือบไปแล้วไหมล่ะ เออนะครับนะมันต้องมาอย่างนี้แมวจ๋านะครับแมวเมียวเหมียวนะครับนะ ชื่นใจ <laughs> ก็โอเคนะไม่ไปต่อแน่นอนนะครับนะเดี๋ยวมันจะดูเอานะเออเกือบหลับนะครับแต่กลับมาได้เฉยนะครับผมวัยรุ่นเออ กองมาเป็นชุดเลยนะวัยรุ่นนะเออโอเคเต็มข้อนะครับมากดหยุดไปเลย หนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับผมเต็มกาลาบี ของจริง ก็โอเคนะครับสิบหมุนนะครับนะซื้อไปเบสหนึ่งร้อยนะครับ ได้มาสองหมื่นสี่ ของจริง ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ไปต่อดีกว่านะครับนะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับผมวัยรุ่นเออ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับวัยรุ่นคลิปวิดีโอหน้าเด้อบ๊ายบายครับผมมาจุกโกหวานเจี๊ยบอ่า